สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญพิชชา พันธุ์โพธิ์ ชื่อเล่นมิ้น อายุ สิบเจ็ด ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนวิทย์คณิต โรงเรียนบัวขาว นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ รู้สึกว่าเรียนแล้วมันไม่น่าเบื่อ แล้วก็เรียนแล้วสนุกเข้าใจด้วยค่ะ ก็เลยพอช่วงเข้ามหาลัยก็เลยหาคณะที่ตรงกับความชอบตัวเองค่ะ ก็เลยมาเจอคณะบัญชี เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นงานเป็นอาชีพที่น่าสนใจแล้วก็หางานได้มั่นคง แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยค่ะ ว่าหนึ่งใกล้บ้านค่ะ เดินทางสะดวก แล้วก็เป็นมหาลัยชื่อดังของภาคอีสานอันดับหนึ่ง แล้วก็เป็นที่ต้องการของนักศึกษาหลาย ๆ คนเลยค่ะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีมาตรฐานแล้วก็หลักสูตรน่าจะครบถ้วน คิดว่าเข้าไปแล้วต้องเป็นนักศึกษาที่มีคุณภาพแน่นอนค่ะ แล้วก็สังคมที่มขก็ดูน่าอบอุ่นดีค่ะ ก็เลยอยากเรียนที่นี่ อาชีพที่อยากทำหลังจากจบไปใช่ไหมคะ อยากทำเป็นพนักงานผู้ตรวจสอบบัญชีค่ะ เพราะว่าต้องพบอะไรใหม่ ๆ นอกจากตัวเลข แล้วก็มีความท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นตลอดเวลาค่ะ เพราะว่างานหลักๆแล้วก็คือ ต้องไปตรวจสอบเอกสารบัญชีเกี่ยวกับบริษัทต่างๆ ค่ะ แน่นอนว่าต้องแบบมีการไปสำรวจพวกโรงงานหรือว่าธุรกิจต่างๆ ค่ะ แบบเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีค่ะ ก็เลยอยากเป็น นะคะ คือเคยเป็นสภานักเรียนค่ะ ได้ลองอะไร ได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ได้ช่วยจัดกิจกรรมภายในโรงเรียน มีส่วนร่วมช่วยระดมความคิดค่ะ และประสบการณ์จากการทำฝึกการเป็นสภานักเรียนนะคะ คือ หนึ่ง มีความอดทนค่ะ สอง มีการทำงานร่วมกับผู้อื่น สาม ได้รู้จักความสามัคคี แล้วก็ได้มีความเป็นผู้นำค่ะ หนึ่ง ฟังเพลง ชอบฟังเพลงค่ะ ร้องเพลง แล้วก็เล่นกับสุนัขบ้าน แล้วก็อ่านหนังสือ ดูซีรีส์ ดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เก็บความลับเก่ง เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับการเงินในบริษัทใช่ไหมคะ ก็คือห้ามให้คนหรือว่าบริษัทคู่แข่งรู้ค่ะ สอง ต้องเป็นคนที่รอบคอบค่ะ เพราะว่าห้ามเช็คตัวเลขตกอะไรเลยค่ะ สาม ต้องเป็นคนที่พัฒนาหรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน